ตายสิบรรยากาศแบบนี้มันอะไรกันน่ะ ทีนี่เป็นไข้หรือเปล่าหรือกินยาผิดขวด ไม่คนที่เป็นไข้คือฉันต่างหาก หน้าร้อนไปหมดเลย ไม่สิ หน้ากับหัวก็ร้อนพอกันเลย คือว่าฉันเดี๋ยวนะนี่ฉันพูดอะไรอยู่ ความจริงแล้วฉันไม่ อย่าคอยตามเด็ดขาดแล้วความจริงฉันเธอ <coughs> เกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆก็มีควันอ่ะควันจากในป่า อย่าบอกนะว่าไฟป่าเฮ้ยลุกเร็ว เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ ที่ตายเถอะที่ทางก็เดินยากแล้วตอนนี้ยิ่งมองอะไรไม่เห็นอีกอะ ไม่รู้ว่าแหล่งไฟอยู่ไหนอะถ้าตะโกนเรียกจะมีคนได้ยินไหม อย่างน้อยแค่สักคน เออ อ้อ ไม่เป็นไรใช่ไหมฉันจะดึงนายขึ้นไป ปล่อยมือ สู่เฉียนถ้ายังยื้อไว้เราจะตกลงไปสองคนนะ ไม่ปล่อย เธอกลับไปคนเดียวก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปนะเฮ้อ ฉันนี่หล่อใช้ได้เลยนะเนี่ย หันเซิน พวกเธอทำอะไรกันแล้ว ฮะพวกนายเข้าร่วมด้วยเหรอ ปล่อยมือ ปึ้ง ฉันได้ข่าวว่าหลังจบกิจกรรมจะมีปิ้งย่างฟรี ยีนี่เอง <laughs> ฮ่า แล้วควันนั้นคือทุกคนเตรียมปิ้งย่าง แต่ตอนจุดไฟก็ทำผิดขั้นตอนนี้หน่อยควันก็เลยเยอะ งั้นพวกเราคุยกันตะกี้ ก็ได้ยินนะ เฮ้อขำอ่ะ เสียงกาต้มน้ำบ้านใครเดือด